กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม เอส เอฟ Speacial Force นะครับผมก็ มารีวิวปืน Jelly Bean พี เอช จี วัน นะครับผมฝากกดติดตามให้ผมด้วย มาเล่นในโหมด Single Sniper ก็เพิ่งเริ่มนะครับผม คมเหรอคมเหรอเราอะคมเหรอเราอะ ไม่มีคนเข้าเลย skill ปากแป๊บหนึ่ง นั่นแหละครับฝากกดติดตามให้ผมด้วย โอเค ก็มีคนเข้ามาแล้ว ก็คลิปนี้อาจจะได้ตัดหรือไม่ได้ตัดก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้เหี้ยไปดูคลิปนั่นเดี๋ย ไอ้จูกับตีพีหนึ่งอะเออนั่นแหละยี่สิบนาทีเหี้ยกูตัดไป ประมาณ ตัดไปประมาณเท่าไหร่ห้าชั่วโมง จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะไอ้เหี้ย ไม่ได้ตัด export อะ ประมาณห้าชั่วโมง ไม่ตายอีกไอ้เหี้ย แบบคอมกูกลางไง แบบก็ แบบทำคลิปให้ดูฟรีๆไอ้เหี้ยฝากแค่แบบ ฝากกดติดตามให้ก็พอกดกระดิ่ง นะครับ ท่าน คนที่กดแล้วกูก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลย <coughs> นะครับใครยังไม่กดก็ฝากด้วยไอ้เหี้ย แบบคนที่กดแล้วเนี่ยกูแทบอยากจะไปกราบแบบหน้าตักมึงเลย นะ ก็ มาโฟกัสในเกมกันดีกว่า ไอ้เหี้ยกูก็บ่นไปเรื่อย อ้าวยิงลมคมกริบ ยิงลมคมกริบ โอเค <coughs> ถ้าเสียงกูแปลกๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยแบบมีคลิปใหม่ๆลงเยอะๆเลย ก็มีเกมจะให้ รับชมเยอะๆเลย เบาเสียงแป๊บนึงไอ้เหี้ย เสียงแม่งดัง ไอ้เหี้ยนี่ก็คมเกิน เฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นดิ ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย โอเค ไอ้เหี้ยนั่นโดดโดดอยู่ตรงไหนวะ จบแล้ว จุกไอสัตว์นึกว่าเล่นเดดบาย โอ้ ลมจังว่าไอ้เหี้ยเออปล่อยตาย แบบสไนนี่ก็มันเปิดให้สุ่มนะครับตอนนั้น แคปซูลนะ โทษเพื่อนโทษโทษโทษ โอเค มึงอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูยิงได้แต่มึง โอเคที่หนึ่งไปสิบเอ็ดตัวละ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ แต่คลิปนี้ได้ได้ชมกันแน่ ยิงลมคมกริบไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว มึงแอบเพื่อน เฮ้ย โอ้ หมาหมู <laughs> ไอสัตว์กูเพื่อนมึงเหรอไอ้เหี้ยเดินอย่างกูเป็นเพื่อนมึงเลย ไอสัตว์ที่หนึ่งสิบสามตัวละ ไอ้เหี้ยมันก็ได้ความสุขไปอีกแบบ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ ช่วงโควิดอยู่อยู่บ้าน แบบเปิดมาดูคลิปผมแบบคลายเครียดได้นะ ไม่รู้คลายเครียดหรือจะเครียดกว่าเดิมนั่น ก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วกัน โอเค โอเค ข้างหน้า ข้างหน้ามีข้างหน้ามี ที่หนึ่งสิบหกตัวไปแล้วจะได้ที่เท่าไหร่สกอร์ยังไงผมก็ลงนะครับคลิปนี้ก็ได้ชมกันแน่ โอเค โอเค ยิงกูไม่ตายไอ้เหี้ย ก็แบบเออนั่นแหละไอ้เหี้ยอยากจะบ่นมากเลยสัตว์เดี๋ยวแบบ นั่นแหละอย่าอย่าดราม่านะ อย่าดราม่าอย่าดราม่าอย่าดราม่าหวย ก็ แค่แบบเอื้อมมือกดติดตามเนี่ย มันไม่ยากหรอกครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วย ไอ้ห่าเออ เยอะไปละ ขอเล่นบ้างละพูดเยอะ คู่อริผมตัวเนี้ย ไอตัวนี้ มาจากไหนมาจากไหนวะมาจากไหนวะ โอ้ที่หนึ่งไปสิบเก้าตัวละ ก็ โอเค โอเค โอ้ย นั่นไง ไอ้เหี้ย เยอะ เออ เยอะ ไอ้เหี้ย มึงอะเยอะนะ อะไรวะ โลกอีก เออ เอ้า ไม่ตายอีก โอ้ย เนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ แบบมันเอา เหมือนมันเอา พี เอ จี วัน ธรรมดามาย้อม ย้อมสี ก็ไม่ได้มีดีอะไรขึ้นมา แล้วกูก็ไม่รู้จะบ่นเพื่ออะไร อืม ไอสัตว์กำหมัดเลยจังหวะนี้ <coughs> พยายามลงคลิปให้ได้บ่อยๆละกันนะครับผม ก็นั่นแหละครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็อยากเล่นเหรอ อยากเล่นเหรอวะ <laughs> โอ้โห กูจะเสียเวลาไปเนี่ย เฮ้ย เออ เออ สบายใจละ สิบแปดตัวไอ้สัส โอเค Special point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  ยี่สิบ ก็ อืม จะพูดว่าไม่น่าเกลียดก็ไม่ได้ ไอ้สัตว์ตายไปสิบเจ็ดแล้ว โอเค ตัวเปล่า ตายอยู่ โอเค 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 อืม ไม่โอเคแล้ว ยี่สิบสองว่ะ ไอ้เหี้ยนี่ก็มาตามล่ากูถึงที่เฮ้ย ติดดิ ติดดิ อืม ไอสัตว์จำไม่ติด ก็กี่คิวก็มาดูกัน ขอยี่สิบสี่ไป เลขสวย เลขสวย อืม ยี่สิบสามว่ะ ก็ถ้าชอบไม่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย